I know I would be nothing without you.
สวัสดีครับ
So lean on me whenever you have
เช้านี้แดดแรงมาก มื้อเช้าเราไม่ได้ทำกับข้าวนะฮะ
my dearest friend.
เดี๋ยวจะพาไป กินของอร่อย กัน
I love you more than I can.
จะไปที่ไหน ตามไปดูเลยครับ
หือไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่
เออ
ถ่ายได้
ร้านเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ร้านขนมจีนเขาโปรโมทอยู่พี่น้องก็มาเดินทะลุกันได้ เดี๋ยวนะขอถ่ายภาพนิ่ง
โอ้มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ นี่ร้านนี้เลย เดี๋ยวเราพามาชิมกันครับ นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้หน้าร้าน อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ อันนี้เขาขายนะ นี่ครับ มีที่ถ่ายเซลฟี่ด้วย ขนมจีนบ้านคุณย่า ร้านดังครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรดู มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวดูดิโอ้ยอันนี้ก็น่ารัก โต๊ะน่ารักมาก น่ารักแค่อันนี้ อันนี้มุมน้ำฮะ นี่ครับมีของกินเยอะแยะเลย โอ้มีไก่ทอดฮะ อันนี้ไก่ทอด ลูกชิ้นกุ้งอันนี้กุ้งเราสั่งแล้ว ที่เหลือก็เป็นพวก น้ำยา นี่ฮะแกง เขียวหวานไก่ไตปลาน้ำพริก แกงกะทิ เดี๋ยวเราสั่งแล้วไปดูที่โต๊ะกันดีกว่า ไปครับ นี่ครับอันนี้ แกงเผ็ด อันนี้แกงกะทิ แกงกะทิ เอื้อมไม่ถึงอันนี้ น้ำพริกครับ นะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าฮะสั่งมาแล้ว
ปลา
ร้านดังครับร้านดังที่นี่ ขนมจีนคุณย่า
แกงเขียวหวานด้วยนะคะ
แกงเขียวหวานก็มีนะครับนี่โอ้โหน่าทานมากครับ อันนี้ไตปลา ขนมหวานก็มีครับนี่ ข้าวเหนียวแดง
เปิดไหม
ไม่
ไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ข้าวเหนียวแดง
ทอง
ฟักทองเชื่อม
ไปช่อง
อันนี้ลอดช่อง เดี๋ยวนี้เราไปชิมอันนี้ฮะอันนี้เราสั่งแล้วไปครับไปที่โต๊ะดีกว่า โอ้ผักเยอะมากครับ นี่ฮะผัก แล้วมีอีกที่หนึ่งฮะผักที่ เติมได้ตลอดครับนี่ตรงนี้ <laughs> นี่เลย นี่ครับผมบรรยากาศสวยฮะ นี่ครับผัก ผักเติมได้ไม่อั้นครับที่นี่ โอ้เพียบ ไปครับไปชิมกันดีกว่าเรา บรรยากาศรอบๆครับ ร่มรื่นดีฮะตรงนี้ ร่มรื่นครับร่มรื่นจริงที่นี่ ต้นมังคุดเหมือนที่บ้านเราเลย เนี่ยเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ไปนั่งตรงนี้ดีกว่า ไป มาแล้วครับถึงแล้วนี่ เสิร์ฟแล้วขนมจีน แต่นี่ชุดเล็กนะเนี่ยนี่ชุดเล็ก โหมี อันนี้น้ำยากะทิฮะ น้ำยากะทิ อันนี้น้ำพริก แล้วมีแกงไตปลาอันนี้ไตปลาฮะอันนี้น้ำยาเหมือนน้ำยาป่าเหรอครับ น้ำยาป่าแล้วก็นี่ผัก อันนี้ที่สั่งมีลูกชิ้นกับกุ้งทอดฮะแล้วมีไข่มีเพิ่ม ไข่เพิ่มอันนี้ถ้าจะกินก็กินได้ครับ สำคัญที่นี่เขาบอกว่า ไอ้พวกเนี้ยน้ำยาเนี่ยเติมได้นะ เติมได้นะครับถ้าหมดก่อนเติมได้ ผักนี่เขาให้เป็นโต๊ะใหญ่เลยฮะเราไปหยิบได้เลย มาเดี๋ยวเราชิมกันดีกว่าครับเอาแล้วผมลุยเลยนะ ผิดอัน ลุยเลยนะ ร้านนี้ร้านขนมจีนคุณย่าฮะร้านดังที่ อยู่หลังตลาดช้อยฮะตลาดช้อยที่ นึกไม่ออกแล้วทีนี้ นครนะนคร มาทานได้นะครับอยู่ข้างหลังแต่ต้องถามทางนิดนึงเพราะว่าเข้ามาลึกหน่อย เดี๋ยวนะ ลุยเลยผมเอานี่ก่อนเลย ผสม เงี้ยวเขาให้ ขอผัก นี่ครับนี่ครับ นี่ผักดอง เดี๋ยวขอชิมผักดองหน่อยรสชาติเป็นยังไงฮะอันนี้ แค่ผักดองอร่อยฮะ พอดีเลยไม่เปรี้ยวมาก ได้ แล้วก็ตามด้วยนี่ฮะ ผักดองหน่อย ใส่ไปก่อน อันนี้เยอะนะฮะผัก เติมได้ฮะพวกนี้เติมได้หมดเลย ขอชิมก่อน ไปแล้วครับ หนึ่งคำใหญ่ๆพร้อมด้วยลูกโดด ดูลูกโดด แซ่บหลายไปแล้วครับ
หันมาหน่อยสิเนาะ เซอร์จะลงเฟซบ้าง ภาพไม่ค่อยสวย
อร่อยครับ ตามด้วยลูกโดด
ว่าไงเธอ
มาเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยชิม กุ้งกับอู้หกแล้ว ไม่เอาลง ขาดไม่ได้ฮะขนมจีนต้องมีอย่างนี้ กุ้งทอด อร่อยครับ ไปเพื่อนๆชิมกันต่อเลยฮะ ไม่ยั้งเลยทีนี้หิวเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว ไปครับ ยาวๆ เรียบร้อยครับมื้อนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งมื้อเช้าฮะ มื้อเช้า ไปกันต่อ อิ่มจากขนมจีนแล้วตามด้วยนี่เลยครับ กาแฟ นู่นฮะขนมจีนเราอยู่ตรงนู้น เราก็มาทางนี้หน่อยแล้วก็นี่เป็นร้าน กาแฟสดฮะน่ารักครับ แต่งได้น่ารักดีเดี๋ยวเดินเข้าไปดู ร่มรื่นฮะบรรยากาศ <coughs> อยู่ติดกับร้านขนมจีนคุณย่าเลยครับ เพื่อนๆมาว่างๆนี่ได้เลย
มีทางเดินลูกมีทางเดิน
ครับนี่
เชื่อม
นี่ครับ คุณลุงท่านบอกว่านี่อ๋อทางไปทางนี้เชื่อมไปตรงนู้นได้ไปถึงร้านขนมจีนเลยฮะ ร่มรื่นฮะอากาศเย็นดีฮะ น่ามากางเต็นท์ ลมอย่างนี้ตอนเย็นนี่ไม่น่าปลอดภัย ฝนมาแน่นอน ดูครับบรรยากาศ เพื่อนๆใครที่ปั่นจักรยานฮะมาผ่านตรงนี้แวะพักได้เลยเนี่ย นะครับ ก็คงจบคลิปวันนี้ ที่ร้านกาแฟนะครับ คนใช้เรากินนะฮะ ผมไม่สันทัดกาแฟแต่คนใช้ <laughs> อยากชิม โอเคครับโหนี่สวย ไปครับ
I know
ปิดคลิปกับดอกไม้สวยๆนี่แหละฮะบ๊ายบาย
I would be nothing without you.
<coughs> เจอกันนะครับ
So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.